ประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ทุก ห้า คนจะพบผู้สูงอายุ หนึ่ง คน
ค่าใช้จ่ายในการทำตรงนี้มันค่อนข้างสูง
เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจหรือสังคม
คุณเป็นกำลังสำคัญของประเทศคุณ อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะฮะ
เป้าหมายสำคัญนะคะคือตอบโจทย์นโยบายนะคะระดับชาติ
สำหรับผลงานที่เราเรียกว่า elderly tableware หรือว่าเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารสำหรับผู้สูงอายุครับ จริงๆแล้วงานโครงการออกแบบ Elderly Tableware เกิดจากความคิดว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยสูงอายุในโรงพยาบาล พยาบาลหนึ่งคนเนี่ยครับเวลาป้อนผู้สูงอายุเนี่ยป้อนคนซ้าย แล้วก็เสร็จก็ป้อนคนขวา แล้วต้องไปทีละเตียงทีละคู่ละคู่ละคู่ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ใช้เวลานานมาก แทนที่จะใช้เวลาในการดูแลสุขภาพ
ก็ที่มาของปัญหานะครับเกิดจากว่า เวลาท่อส่งก๊าซธรรมชาตินะครับเนาะที่ที่อยู่ใต้ทะเลครับวิศวกรเนี่ยมักจะพบว่ามันเกิดการผุกร่อนนะครับเกิดจาก ก๊าซธรรมชาตินี่แหละที่มันมีก๊าซพวกคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ค่อนข้างมากเขาก็จะต้องตรวจ การผุกร่อนตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันรั่วไหลนะครับ
ผลงานวิจัยนี้นะคะเป็นการบูรณาการโครงการวิจัย ห้า โครงการนะคะของทาง วี Green นะคะซึ่งเราเป็นหัวหน้าโครงการนะคะมีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภาคีและก็ทางภาครัฐและเอกชน เป้าหมายสำคัญนะคะก็คือตอบโจทย์นโยบายนะคะระดับชาติทั้งเรื่องของนโยบายนะคะ Carbon Neutrality Net Zero Emission ที่ประเทศไทยนะคะประกาศเป้าว่าเราต้องการจะเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะภายในปี สองพันห้าสิบ นะคะ
ที่ผ่านมานะคะดิฉันมีความสนใจในการพัฒนาและการใช้เทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาวิธีการควบคุมโรคสัตว์น้ำจากการร่วมมือกับคณะประมงเราพบว่าที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่า สิบ ปี ปลานิลมีผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโรคติดเชื้อทำให้เกิดการเสียหายเป็นจำนวนมาก และผลกระทบที่ว่าเนี่ยนะคะทำให้เกษตรกรเนี่ยเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจหรือสังคม เราจึงเล็งเห็นว่าเราควรจะสร้างวิธีการใดก็ตามที่สามารถใช้ในการควบคุมโรคในสัตว์น้ำที่จะมีความยั่งยืน สามารถใช้ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยได้นะคะ แล้วก็มีต้นทุนที่เกษตรกรสามารถรับได้
ในวงการสัตวแพทย์เองเนี่ยครับอาหารเสริมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะนำเข้ามาจากต่างประเทศ สอง ราคาค่อนข้างสูง เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราสามารถผลิตอะไรที่เป็นตัวเสริมให้กับสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยครับจะมีตัวไหนได้บ้าง ก็เลยเอาไปนั่งพิจารณาไปคิดนะฮะคิดขึ้นมาว่าเออเราน่าจะทำตัวนี้นะครับก็เลยเอาอาศัยองค์ความรู้ของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการคงคงสารออกฤทธิ์ในเครื่องในสัตว์ประเภทต่างๆครับเราจะต้องมีกระบวนการหรือขั้นตอน ตรงนี้แหละครับที่เป็น อนุสิทธิบัตรที่เราจดขึ้นมานะครับแล้วก็ สุดท้ายเราก็ผลิตออกมาเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้ครับผม
เดิมทีเนี่ยวิธีตรวจก็คือว่าจะใช้ระบบ automatic นะครับเข้าไปตรวจวิ่งไปตามในท่อ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดความหนา นะครับแต่ว่า ค่าใช้จ่ายในการทำตรงนี้มันค่อนข้างสูง เขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะมีเครื่องมือ tool อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยเสริมนะครับเอามาเรียนรู้จากข้อมูลเก่าๆที่เขาเก็บไว้ แล้วก็เอาไปทำนายอนาคตนะครับเขาจะได้ planning การตรวจตรงนี้ให้มันแม่นยำมากขึ้น
การใช้วัคซีนถือได้ว่าเป็นโอกาสหนึ่งนะคะที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนทางด้านการเกษตร โดยเฉพาะทางด้านการประมงของประเทศไทย และที่สำคัญที่สุดเกษตรกรคนไทยก็จะมีรายได้ มีอาหารการกินในทางด้านบริโภคที่เพิ่มมากขึ้น
ในการทำงานต้องการการสนับสนุนทั้งเรื่องโอกาสในการทำงาน ทั้งเรื่องทุนวิจัย แล้วก็ความร่วมมือทางวิชาการนะคะกับหน่วยงานรัฐและภาคเอกชนนะคะที่ต้องการนะคะที่จะขับเคลื่อนนโยบายไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้านก๊าซเรือนกระจก และนโยบายเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะเพื่อที่จะนำนโยบายนั้นนะคะไปสู่แนวทางเชิงปฏิบัติได้จริงค่ะ
คือจริงๆแล้วงานวิจัยเนี่ยมาช่วย save cost ในการ planning ของเขา network มันมันเป็นพันกิโลนะใต้ทะเล การ planning ตรงนี้นะครับเนาะถ้าเรา save ว่าเราไม่ต้อง run robot ไปตรวจบ่อยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มหาศาลแล้ว
ประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ทุก ห้า คนจะพบผู้สูงอายุ หนึ่ง คน ถ้าเราสามารถจะให้ความภูมิใจ หรือให้การดูแลตัวเองได้เนี่ยทำให้ชีวิตของผู้ป่วยผู้สูงอายุ รวมทั้งผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยในเชิง individual ได้
ประเด็นที่ที่มันค่อนข้างยากคือการจะเลือกสปีชีส์อย่างที่บอกกับการคงฤทธิ์ของเขาไว้ ต่อมาคือหลังจากเราผลิตได้แล้วเนี่ยมันก็จะยังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่ค่อยมั่นใจ เราก็มีการทดสอบทางคลินิก ก็อาจจะทดสอบอยู่ในพวกสุนัขและแมวนะครับที่เราขอให้ทางเจ้าของเขาช่วยรับผลิตภัณฑ์นี้ไปทดสอบไปทดลองใช้นะครับจนเรามั่นใจ นะครับนั่นคือในระดับในในเชิงวิชาการ
ผมมองตรงนี้ว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากในการช่วยสังคมระดับ ชุมชนเป็นโอกาส ที่เราจะทำความเข้าใจกับวิถีชีวิต และไม่ต้อง import ของเหล่านี้ แต่สามารถจะสร้างระบบเศรษฐกิจของประเทศได้ด้วยการพัฒนานวัตกรรมที่ดูแลกลุ่มคนที่เติบโตขึ้นมหาศาลมาก คนเสียชีวิตน้อยลง อายุมากขึ้นเกิดน้อยลง จากวิวัฒนาการการแพทย์ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ คนก็จะอายุนานขึ้น เราจะดูแลเขายังไง
อาจารย์นักวิจัยเนี่ยดำเนินการทำงานต่อเนื่องนะครับไม่หยุดแล้วก็สร้างกำลังใจให้ตัวเองเรื่อยๆ นะครับใครพูดอะไรผมก็ไม่ได้สนใจนะผมก็ทำของผมไปผมมี mind map อยู่ในใจผม ว่าผมจะทำถึงตรงไหนบ้าง
ผมอยากจะขอบคุณ เพื่อนร่วมงานผมมาก
ทุกคนพยายามตั้งใจทำ
คุณเป็นกำลังสำคัญของประเทศคุณ
เป็นกำลังใจสำคัญให้คณะนักวิจัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ภูมิใจมากนะคะสำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลวิจัยสร้างผลกระทบ
ผมอยากจะบอกว่าสวพเนี่ยครับเป็นหน่วยงานที่ผมอยากที่จะขอบคุณมากๆ
ก็ขอบคุณนะครับที่ที่ให้โอกาส
ที่เห็นคุณค่าแล้วก็ให้งบสนับสนุนมาทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง
ขอแสดงความขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับโอกาสในการทำงานวิจัย
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยจะสามารถช่วยทำให้เกิดความยั่งยืนทางด้านการเกษตร
มันสร้างความมั่นใจกับนักวิจัย ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มัน มีประโยชน์จริงๆ สิ่งเหล่านี้มาผมจะใช้อย่างเต็มที่ในการเอาไป commercialize หรือว่า communicate หรือว่าเอาไป market product จากงานวิจัยที่เราทำที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์